ในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามการปฏิบัติงานของฝ่ายกำลังพลกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู ในการดูแลและให้ความช่วยเหลือกำลังพลทหารไทย รวมถึงเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทหารไทยอีกด้วย ฝ่ายกำลังพลนั้นมีความสำคัญอย่างไร เราไปติดตามครับ
นับตั้งแต่กองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูได้เดินทางมาปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพณประเทศซูดาน ก็เป็นที่ทราบกันดีว่ากำลังพลทุกนายได้ห่างจากบ้านเกิดเมืองนอนมา แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้บังคับบัญชาและฝ่ายกำลังพลได้ให้ความใส่ใจเป็นพิเศษไม่แพ้งานด้านอื่นๆ นั่นก็คือขวัญและกำลังใจของกำลังพล ดังนั้นฝ่ายกำลังพลจึงได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้กำลังพลได้รู้สึกว่าตนเองยังมีความใกล้ชิดกับสังคมไทย และไม่ห่างไกลจากบ้าน ซึ่งในห่วงที่ผ่านมาได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีระหว่างบุคคลและระดับหน่วย อีกทั้งเพื่อเป็นการผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าในการปฏิบัติภารกิจ เช่น การแข่งขันกีฬาภายในเพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกาย การจัดงานวันลอยกระทงเพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทย การจัดพิธีไหว้พระสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลเนื่องในวันมาฆบูชา การจัดงานวันกองทัพไทย และการประดับเหรียญเชิดชูเกียรติของสหประชาชาติ ซึ่งในส่วนของเรื่องการช่วยเหลือในด้านกำลังพลนั้น ทางหน่วยงานได้จัดให้มีเงินสวัสดิการช่วยเหลือ อาทิ เงินช่วยเหลือกรณีภรรยาคลอดบุตร การช่วยเหลือครอบครัวที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม และยังดูแลกำลังพลในเรื่องการลาพักในสถานที่ต่างๆ ตามระเบียบของยูนามิ โดยวางแผนการลาพักได้เมื่อมาปฏิบัติงานครบ สี่ เดือน นอกจากนี้ฝ่ายกำลังพลยังได้ให้ความสำคัญเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ อย่างเช่น กรณีที่กำลังพลมีอาการเจ็บป่วยอย่างกระทันหัน ต้องนำส่งโรงพยาบาลสนามระดับ สาม ที่เมืองไนยาล่าอย่างเร่งด่วน ดังนั้นทางเจ้าหน้าที่จึงได้ประสานกับแพทย์ผู้รับผิดชอบของยูนามิด พร้อมกับการร้องขออากาศยานมารับผู้ป่วย เพื่อรักษาอาการดังกล่าวในเวลาต่อมา และหลังจากนั้น พันเอกณรงค์ฤทธิ์ปานิกบุตร ผู้บังคับกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู ได้เดินทางไปเยี่ยมอาการของผู้ป่วยที่โรงพยาบาลฟีเดลเมืองคาทูมประเทศซูดาน ซึ่งผู้ป่วยมีความรู้สึกดีใจ และขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งแรงใจมาให้ และตอนนี้อาการของผู้ป่วยดีขึ้นมาก และได้เดินทางกลับประเทศไทย เพื่อเข้ารับการรักษาเป็นที่เรียบร้อย จะเห็นได้ว่าฝ่ายกำลังพลของกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู นอกจากมีหน้าที่คอยดูแลควบคุมในรายละเอียด เกี่ยวกับสวัสดิการและสิทธิของกำลังพล เพื่อให้กำลังพลทุกนายได้มีขวัญและกำลังใจแล้ว ยังได้ดูแลเอาใจใส่ในเรื่องสุขภาพของกำลังพลเป็นสำคัญ ในการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพในครั้งนี้อีกด้วย จ่าเอกจำลองวิเศษพันธ์ถ่ายภาพ สิบเอกนพดลต้องเชื้อ รายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้า เมืองมุกจ้า ประเทศซูดาน